หลายประเด็นเกิดขึ้นในวงการบันเทิงค่ะและสำคัญคือเรื่องราวนี้แหมบอกเลยว่าโคนันต้องสืบว่าเป็นใครเพราะในโซเชียลพูดกันเยอะมากกำลังตามขุดเรื่องเรื่องนี้เมื่อคืนนะคะมีมือดีค่ะลุกออกมาแฉพฤติกรรมอดีตนักแสดงซีรีส์วาย อักษรย่อออ่างทอทงพอพานและพอผ่านค่ะหลอกโกงเงินโดยยืมเงินผู้หญิงและคนรอบตัวจำนวนเงินเนี่ยหลักล้านเลยค่ะอ้างว่าจะนำไปลงทุนธุรกิจบ้างลูกเข้าโรงพยาบาลบ้างพ่อเสียชีวิตบ้างหรือเรียนมหาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งแต่เรียนไม่จบค่ะเพราะทำผู้หญิงท้องต้องชดใช้ค่าเสียหายหนึ่งล้านบาทแบบผ่อนจ่ายค่ะซึ่งมือดียังแฉต่อไปว่าปัจจุบันนี้นะหนุ่มคนนี้ทำงานอยู่ที่บาร์โฮสชื่อดัง ตัว เอ ย่านรัชดาค่ะใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบายมีแม่ยกเลี้ยงหลายคนทั้งชายและหญิงแต่กลับไม่ดิ้นรนที่จะหาเงินมาชดใช้หนี้เขาเลยสักบาทเดียวค่ะซ้ำยังหลอกคนอื่นไปเรื่อยๆแถมยังติดการพนันออนไลน์อีกด้วยและสำคัญคือมีคดีฉ้อโกงติดตัวมาด้วยนะคะเหยื่อที่ถูกหลอกมากกว่าสิบคนตอนนี้ก็มีหญิงสาวรายหนึ่งนะคะแล้วก็มีหญิงสาวอีกหลายรายที่ไปแจ้งความนะคะแล้วก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายกับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นยังไม่ได้ระบุว่าใครเอาย้ำอีกทีนะคะออ่างทอทงพอพานสองตัวซีรีส์วายเอาละไปตามสืบไปหากันเองไม่แน่นะคนมือดีที่ออกมาโพสต์ครั้งนี้อาจจะเป็นหนึ่งในผู้เสียหายก็ได้ค่ะ